ตัวที่สองนะครับ ไก่ ไข่ ล้างรังไก่ล้างรัง แม่ลงจากคอกแล้วนะครับ ก็เหลืออยู่หลายฟองนะครับนี่ตัวแรก อันนี้วันที่ออกจากไข่วันที่สิบสามนะครับ ตัวดำเนี่ย วันนี้วันที่สิบหกนะครับ อีกตัวหนึ่ง ใช้ แดดช่วยนะครับ อุณหภูมิของแดดเพื่อให้ไข่เพื่อให้ไก่มี เพื่อให้ไข่มีความร้อนนะให้เขา ดันออกมานะ ตัวนี้ เมื่อวันที่สิบสามนะ ตัวนี้สิบหก สาม ต่างกันสามวันมามาแล้ว จ๊ะเอ๋ ลูกขาใหญ่มากเลย ขาใหญ่กว่าตัวนี้อีกดูตัวอันนี้ตัวสิบ เมื่อวันที่สิบสามนะครับขาเล็กนิดเดียว แต่ตัวนี้ขาใหญ่ ตัวออกจากไข่นะ ความแตกต่างกัน ยังไม่ลืมตานะครับเมื่อกี้แป๊บๆลืมนะ ให้เขาดิ้นนี่คือเอือกแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเขาเข้าในร่มนะครับ ให้เป็นอุณหภูมิอากาศทั่วไป มีแมงวันด้วย ยังไม่ลืมตาเดี๋ยวให้เขาดันอีกนะ ยังไม่สุด ดิ้นแล้ว ลืมตาแล้ว นะ ตัวใหญ่นะ ตอนแรกจับดูก็น้ำหนักก็โอเค แค่นี้แหละ จะช่วยเขาก่อน ลืมตาแล้ว ถ้าเขาไม่อ้าปาก มันก็ แสดงว่ายังไม่ร้อนมากนะครับ มันก็รอขนแห้งลูกขาใหญ่มากเลยครับดู เปรียบเทียบกับมือผมนะ ก็น่าจะประมาณ ขาใหญ่เกือบครึ่งเซนนะ แค่นี้แหละ ลุกปั๊บลุกดันแล้ว ยังเหลือนะครับข้างในก็เป็น เขาเรียกอะไร ลุกแล้ว จะหลุดตรงไหน แมงวันนี่มาจะมาตอมพวกนี้นะครับเศษเศษ เนี่ย เศษเศษเนี่ย นะหลุดแล้วนะครับ จริงๆจะปล่อยเขาไว้ก็ได้นะแต่ปกติแล้วถ้าแม่เขากกแม่เขาก็จะกินพวกเศษอันนี้ ช่วยเขาออกแต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะช่วยช่วยเก็บนะครับ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย เดี๋ยวให้เขาหลุดเองดีกว่าครับเพราะว่าไอ้ตรงนี้ยังติดอยู่ตรง เขาเรียกเยื่อให้เยื่อ ให้อาหารนะครับตรงท้องมันเหมือนเหมือนมนุษย์คนเรานะที่ ได้อาหารผ่านทางสะดือนะครับหรือหรือผ่านทางลกลกแม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะออกจากไข่ ก็ แล้วสักหน่อยผมก็จะเอาพวกนี้ไปทิ้งนะครับเพราะว่ามันแมงวันมันชอบ ชอบมาตอมนะครับ แล้วก็ถ้าไว้นานๆก็คือมดเขาจะมาขึ้นนะครับ ไม่ไอ้ดำตัวนี้สูสีกันไหม ใครใหญ่กว่ากันตัวนี้วันที่ออกจากไข่วันที่สิบสามนะครับ อันนี้ออกวันที่สิบหกนะครับ แม่ไม่สนใจแล้วตอนแรกเอาตัวไอ้เนี่ยเนี่ยวันที่ออกวันที่สิบสามเนี่ยเอาไป เอาไปให้เขาให้แม่เขา ดูแม่เขาไม่ดูนะครับแม่เขาจิกจิกจิกตลอดเลย ผมก็เลยต้องแยกออกนะครับ แล้วก็อันนี้ก็อีกฟองหนึ่งนะครับฟองนี้เพิ่งออกวันที่ นี่แหละวันที่สิบหกนะครับแล้วก็ยังเหลือค้างอยู่ในรังอีกฟองหนึ่งครับ เดี๋ยวผมเอานี้ออกหรือยัง ออกแล้ว เดี๋ยวรอขนเขาแห้งนะครับตอนนี้ร้อนแล้วน่าจะร้อนแล้วร้อนไหม ก็ร้อนอยู่นะครับเดี๋ยวเอาให้เขาตากลมแล้วกัน เขาจะได้มีเพื่อนสองคนเอ้ยไม่ใช่สองตัวนะครับ นี่เห็นไหม เอาไหมเอา ให้แดดหน่อยๆ ภาษาอีสานลืมตามามาพอดีนะ เฮ้ย วันนี้วันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ในเมืองขอนแก่นนะครับนะร้องละ รอขนแห้งนะครับ แมงวันเริ่มเยอะแล้ว เดี๋ยวผมจัดการกับเปลือกไข่กัน ต้องเอาไปทิ้งถังขยะ ไม่งั้นแมงวันมันก็จะมาตอมแล้วก็มาไข่ใส่นะครับ โอเค แค่นี้แหละ เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ เดี๋ยวอัดคำแคน สวัสดีครับ